พี่น้องที่เคารพ พรรคการเมืองเราจะได้กี่สิบล้านเสียงก็ตาม คุณวีระมุสิกพงศ์เคยเสนอ เรื่องกองกำลังพิทักษ์ประชาธิปไตย ขอแรงพี่น้องตรงนี้ประกาศตัวว่าพวกเราทุกคนร่วมเป็นกองกำลังพิทักษ์ประชาธิปไตยครับพี่น้องที่เคารพ เพราะว่าอะไรครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย เรากำลังตัดสินใจกันอยู่ว่า ท้ายที่สุดแล้ว เราจะยอมให้ปปชเถื่อนชุดนี้มันทำงานต่อไปอีกหรือไม่ เราจะยอมให้นายจรัญ ภักดีธนกุลเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญต่อไปหรือไม่ เราต้องการให้หญิงเป็ดอยู่ที่สตงต่อไปหรือไม่ หรือว่าเราต้องการให้กกตชุดนี้อยู่ต่อไปหรือไม่พี่น้องที่เราทั้งหลาย บางทีพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมบอกว่าเราสุภาพจนเพื่อนไม่กลัว แต่ด้วยหัวใจก็คือว่า คุณรังแกเรา จนเราไม่มีที่ยืน เราถูกบีบเข้าไปจนตรอกแล้วครับพี่น้องที่เราทั้งหลายเหลืออย่างเดียวคือสู้กับมัน ผมได้บอกกับพี่น้อง ในพรรคไทยรักไทยหลังจากถูกยึดอำนาจว่า จำปากผมไว้เลยว่าการยินยอม มิได้หมายความว่าเขาจะไว้ชีวิต แต่การต่อสู้คือหนทางเดียวเท่านั้นที่เราจะรอดครับพี่น้องที่ทั้งหลาย ยอมคือหนทางตายสู้คือหนทางรอด ผมจึงประกาศว่า พวกเราต่อไปนี้จะไม่นอนรอวันตายเด็ดขาด จะไม่ยินยอมให้รังแกอีกฝ่ายเดียวอีกต่อไป พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมบอกว่าพวกเรามาที่นี่ เราเป็นวิญญูชนเป็นเด็กดี แต่ประเทศนี้ควรให้ความยุติธรรมกับพวกเราอย่างเสมอภาคกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นักวิชาการกลุ่มหนึ่ง เขาได้สรุปข้อเรียกร้องได้อย่างดีมาก ที่นำโดยอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริ บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการประทะกัน ผมเห็นด้วย พี่น้องที่เคารพ ข้อที่สอง อาจารย์ชาญวิทย์และคณะบอกว่า อย่าไปให้ท้ายพันธมิตร พี่น้องที่เราทั้งหลาย ประเด็นที่สาม ต้องต้านอนาธิปไตยและการรัฐประหารปรบมือให้กับอาจารย์กลุ่มนี้นะครับ ผมบอกกับพี่น้องนะครับว่า ในรอยต่อระหว่างอนาธิปไตย ซึ่งหลายเดือนก่อนมีความเหิมเกริม จะทำอะไรก็ถูก ตำรวจเป็นฝ่ายกลัวพวกนั้น แต่นับวันเข้านับวันเข้า คนไทยส่วนใหญ่ก็ตั้งสติได้ว่า ความก้าวร้าวความรุนแรง การไม่เคารพกฎหมายของพันธมิตรนี่ไม่ใช่วิสัยของคนไทยเลยครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ความก้าวร้าวของพันธมิตร ทำให้พี่น้องประชาธิปไตย กล้าใส่เสื้อแดงเต็มทั้งแผ่นดินแล้วครับพี่น้องที่เคารพ ผมบอกว่า นักข่าวถามผมว่า มือตบกับตีนตบจะอย่างไร ผมบอกว่าตีนตบมันได้รับความกดดันจากมือตบ เพราะว่าคนฝ่ายเราไปที่ไหน พันธมิตรมันใช้มือตบไล่ทั้งสิ้นพี่น้องที่เราทั้งหลาย ไม่ว่าพระในวัดไม่ว่านายกรัฐมนตรีไม่ว่ารัฐมนตรี พี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมบอกว่าก็มีสิทธิ์ของคนไทยกลุ่มหนึ่งเหมือนกันว่าใครก็ตามแสดงความเป็นพวกพันธมิตรต่อไปนี้ไปที่ไหนก็จะเจอตีนตบเหมือนกัน แต่ผมเปิดช่องเอาไว้ว่า ถ้าพันธมิตรวางมือตบเราพร้อมจะวางตีนตบแต่มึงไม่วางมือกูก็ไม่วางตีน พี่น้องที่รักทั้งหลาย เพราะฉะนั้น วันนี้จุดยืนของพวกเรา เหตุผลต่างๆหลายคนจะมาอธิบายความกับพี่น้อง คนที่พี่น้องคิดถึง วันนี้ วันนี้พี่น้องที่รักทั้งหลาย ได้ยินอย่างแน่นอน ให้ดูวีระมุสิกพงศ์ขึ้นเวทีตอนไหนทักษิณชินวัตรมาตอนนั้น พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันก่อนหลายวันบอกว่า พวกเราจะใช้ช่อง เอ็น บี ที ในการถ่ายทอด เราบอกว่าเลือกวันเสาร์มันไม่มีความจริงวันนี้ที่ เอ็น บี ที แต่พี่น้องเชื่อผมเถอะครับว่า ทุกคำพูดของทักษิณชินวัตร จะไปออกทุกช่องทุกสถานีไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่จะไปทั่วโลก และขณะนี้ ทีวีช่อง ไอ พี ของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ถ่ายทอดสดไปยังประเทศอเมริกาเป็นที่เรียบร้อย ปรบมือโอบามาแมคเคนมันเห็น พี่น้องที่เคารพเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐยังไม่มีคนใส่เสื้อสีเดียวกันมาพร้อมกันเป็นเรือนแสนเหมือนรัชมังคลาในวันนี้พี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยเท่านั้น หนทางสุดท้ายพี่น้องที่เคารพ ซึ่งหลายคนจะต้องขึ้นมาอธิบาย แล้วทางออกมันจะอยู่อย่างไร คำตอบพวกเราเป็นมติเอกฉันท์ว่า ทางออกทางเดียวต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับโจรกบฏห้าสิบให้ได้ ถามว่าถ้าพันธมิตรค้าน ประชาธิปัตย์ค้านสวสี่สิบค้านจะทำอย่างไรบอกสั้นๆว่าช่างหัวมันครับพี่น้องที่เคารพ เพราะต่อไปนี้เสียงส่วนใหญ่ขอประกาศใช้สิทธิ์บ้างว่าต่อไปนี้เสียงส่วนใหญ่ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ เสียงส่วนใหญ่จะไม่ยอมให้เสียงส่วนน้อยมากดดันได้อีกต่อไป